สื่อมวลชนนะครับ วันนี้ คุณเอกลักษณ์มีนัดหมายกับผมนะครับที่จะมาพบนะครับ เพื่อหารือในเรื่องของ การติดตาม คนหายนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ผมก็เรียนว่าตั้งแต่เคสติดต่อประสานงานกับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งของน้องหญิงนะครับ สำหรับน้องหญิงเนี่ยนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คงจำได้ตั้งแต่เดือนกุมภานะครับเลย ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าในช่วงนั้นเนี่ย สงสัยว่าน้องหญิงเนี่ยอาจจะถูกคนเลี้ยงช้างเนี่ยซึ่ง นำขนมมาให้แล้วก็หลอกไปรวมทั้งผู้หญิงซึ่งเป็นผู้หญิงวัยกลางคน ดูเหมือนว่าสติไม่ว่า อาจจะเป็นปัญหาเรื่องความขัดแย้งในครอบครัวหรือเปล่านะครับ เพราะว่า พ่อน้องหญิงกับพ่อแม่น้องหญิงเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็พ่อเนี่ยแยกไปนะครับ อันนี้ทำเหมือนสืบสวนเลยครับ ก็มีการติดตามไปปรากฏว่าที่ทองผาภูมินั้นงานกับผู้การจังหวัดนนทบุรี ก็ติดตามเบสโทรศัพท์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ติดตามสืบหาพ่อน้องหญิงนะครับ หลังจากที่พบแล้วเนี่ยก็มีการสอบถามว่าเอ๊ะพาน้องหญิงมาหรือเปล่านะครับเพราะน้องหญิงหายไป ปรากฏว่าพ่อเขาบอกว่าวันที่น้องหญิงหายไปเนี่ย พ่อเขาถูกดำเนินคดีเรื่องรถชนอยู่ที่จังหวัดนนท์ตอนนี้ก็เป็นการ เคลียร์นะครับเคลียร์ได้จนกระทั่ง นะครับเมื่อปลายเดือนนะครับปลายเดือนที่แล้วนะครับ ในกรณีที่มีน้องการ์ตูนนะครับ ได้หายไป แล้วก็มีภาพวงจรปิดว่า มีคนพาไปซอยแบริ่งนั้นมีพวกสัตว์กินซากนะครับ ซึ่งมันก็ได้แทะร่างกายออกไปนะครับจนกระทั่งศีรษะเนี่ยไม่มีหนังติดอยู่เลย และรวมทั้งชิ้นส่วนของร่างกายเนี่ยก็จะเหลือแต่ไม่เจอ ครับ แล้วก็ ผมก็ได้ประสานไปทางผู้การจังหวัดเลยนะครับ ก็ติดตามเรื่องน้องหญิงก่อน ครับ แรก ๆก็มีการระดมนะครับ ระดมเจ้าที่แล้วก็คำรับตั้งแต่แรก ก็วันแรกนี่ก็อาจจะไปเจอแค่พวกเศษกองฟันอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะเอามาตรวจสอบ ครับ